ความบรรลัย แล้วก็ความชิบหายนะที่มันจะทยอยเกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาแม้ว่าไอ้พวกอินฟลูไอ้พวกหน้าตัวเมียอย่างไอ้บอยแวนด้าที่ไม่กล้าออกไปรบแล้วก็ปล่อยให้คนแก่ผู้หญิงแล้วก็เด็กเนี่ยไปปะทะอยู่แนวหน้านะครับเนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังเผยแพร่อยู่ณขณะนี้นะครับทางเขมรโดยฮุนเซนและก็กรุงพนมเปญนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยนะครับกำลังจะถูกเช็คบิลละ ตอนนี้แก๊งสแกมเมอร์นะครับที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆของเขมรไม่ว่าจะเป็นที่ศรีหนุ ไม่ว่าจะเป็นที่บาเวตไม่ว่าจะเป็นที่ปอยเปตแล้วก็อีกหลายจุดนะครับตอนนี้กำลังแตกรังกันอย่างหนักหน่วงนะคุณผู้ชมครับกำลังแตกรังกันอย่างหนักหน่วงเนื่องจากว่ากำลังถูกเช็คบิลแล้วก็จะถูกนำมาใช้เป็นเหตุในการจัดการกับฮุนเซนแล้วก็ตระกูลฮุนเนี่ยหรือไม่ประการใดนะครับเนื่องจากล่าสุดนะอันนี้เป็นข่าวอย่างเป็นทางการก่อนนะครับจีนส่งสัญญาณเตือนไปถึงประเทศกัมพูชาอย่างแข็งกร้าวแล้วนะครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชาเนี่ย นะ กำลังจะมีปัญหากันหนักขึ้นละ เนื่องจากว่าจีนเนี่ยน่าจะไปได้รับทราบข้อมูลสำคัญนะจากปากของใครครับจากปากของเฉินจื้อหรือว่าออกยาเฉินจื้ออดีตที่ปรึกษาของฮุนเซนนะครับที่จีนนั้นกดดันให้เขมรเนี่ยนะครับจับกุมตัวแล้วก็ส่งมาให้กับประเทศจีนพร้อมกับดำเนินการระงับ Prince Bank รวมไปถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของ Prince Holding Group ในประเทศกัมพูชานะครับก่อนจะไปดูท่าทีของจีนแล้วก็ข้อมูลที่บอกว่าการที่จีนขยับออกมาแบบเนี้ยเพราะว่าเฉินจื้อเนี่ยมันไปพูดอะไรบางอย่างกับจีนผมย้อนกลับไปพูดข่าวเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆผมก็รายงานไปแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดอย่างเป็นทางการนะครับมีเขมรนะอีกเป็นร้อยคนนะครับหอบลูกจูงหลานแล้วก็ไม่ใช่เขมรที่อยู่ตามแนวชายขอบนะครับเป็นเขมรที่อยู่ชั้นในบอกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนไม่ต้องพูดถึงเขมรอดอยากไม่มีอันจะกินตกงานแต่สถานการณ์ที่ลึกเข้าไปในตัวเมืองเขตในนะครับเศรษฐกิจตกต่ำย่ำแย่อย่างหนักหน่วงนะครับคนเขมรออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าพวกเขาไม่มีแรงที่จะรวมพลังสามัคคีเหมือนกับที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีเขมรเนี่ยพยายามที่จะล้างสมองคือตอนนี้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของเขมรเนี่ยพยายามจะปั่นหัวคนเขมรนะบอกว่ารู้ว่าลำบากรู้ว่าไม่มีจะแดกรู้ว่าไม่มีจะกินแต่ขอให้อดทนต่อความยากลำบากเอาไว้ แต่คนเขมรเหล่านี้ไม่เชื่อแล้วครับนะถึงขนาดหอบลูกจูงหลานเพื่อต้องการอะไรครับเพื่อต้องการย้ายประเทศนะครับไม่ได้อพยพเข้ามาทำงานอย่างเดียวนะ ผมเนี่ยพูดหนักแน่นชัดเจนมาโดยตลอดว่าสถานการณ์ประวัติศาสตร์ของไทยกับเขมรเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการลักลอบเข้ามาหางานทำลักลอบเข้ามาหารายได้ แล้วก็หาเงินถูกไหมฮะแล้วก็ส่งเงินกลับประเทศนะมีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่อยู่ฝั่งโน้นแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับภายหลังการสู้รบแล้วก็ปิดด่านกันมาครึ่งปีแม่งยังไม่ถึง500 ปีเลยยังไม่ถึงปีเลยนะไอ้ฮุนเซนแม่งขี้โม้นะครับไม่ดูหนังหน้าไม่ดูชะตากรรมของคนเขมร <coughs> สักแต่จะพูดเป็นผู้นำที่แม่งไม่ได้มีความรู้หาเลยนั้นนะครับสักแต่จะพูดเอาแต่ใจตัวเองปลุกกระแสชาตินิยมคลั่งชาติปิดด่าน500 ปีนะทีนี้พอเขมรเนี่ยนะมันปิดด่านไปครึ่งปีมันไม่มีอันจะกินมันย้ายประเทศนะครับเนี่ย คุณผู้ชมการที่อุ้มลูกกันมา6 ขวบ5 ขวบ3 ขวบอุ้มมาเนี่ยคือต้องการย้ายประเทศนะ ต้องการมาเป็นขอทานต้องการมาอยู่ในประเทศไทยแบบหลบๆซ่อนๆแล้วก็เอาลูกเอาหลานเนี่ยมาเรียนหนังสือกับประเทศไทยเหมือนกับที่เคยทำมาตลอดหลายสิบปีคือสันดานยังไงเป็นอย่างนั้นนะพอได้ทีมานะครับก็ซ้ำเติมก็ทรยศหักหลังเนรคุณคนไทย พอถึงเวลาที่ตัวเองเข้าตาจนไม่มีจะกินไม่มีจะแดกชีวิตอยู่ไม่ได้ก็ใช้วิธีการเหมือนกับสมองเนี่ยแม่งไม่มีการพัฒนานะยังคิดอะไรซ้ำๆอยู่คือไม่มีแดกกูก็จะย้ายมาอยู่ประเทศไทยแต่วันไหนก็ตามแต่ที่พอกูเริ่มมีอันจะกินปุ๊บกูก็จะเนรคุณกูก็จะทรยศประเทศไทยก็เหมือนกับพวกนักเรียนนักศึกษาเขมรจำได้ไหมมีนักศึกษาเขมรคนหนึ่งที่มาเรียนอยู่แถวมหาวิทยาลัยราชภัฏทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะที่โอ้โหนะมาทำกิจกรรมเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยนะครับได้ทุนเรียนฟรีนะครับพอถึงเวลารบกันโอ้โหมันเอาไปโพสต์นะเยาะเย้ยถากถางเนรคุณประเทศไทยแล้วก็ไปจับอาวุธปืนขึ้นมาต่อสู้กับคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย คนไทยครับเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคืออะไรก็ไปคิดเอาเองเพราะตอนนี้ผมใช้คำว่าคนกัมพูชาจำนวนหนึ่งกำลังใช้วิธีคิดแบบเดิม ก็คือจะย้ายประเทศเข้ามาอยู่ในประเทศไทยไอ้เหี้ยบอยแวนด้าไอ้ฮุนมาเน็ตพวกหาเนี่ยพูดจายอดวิวยอดไลค์หมดแต่ไม่เคยสนอกสนใจความเป็นจริงชีวิตความเป็นอยู่ของคนเขมรเหล่านี้นะตั้งใจจะย้ายประเทศนะเรื่องนี้เนี่ยคนไทยต้องตั้งการให้แข็งผมจะพูดเรื่องนี้อยู่เสมอช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์ไปด้วยเพราะมันมีพวกนายทุนเห็นแก่ตัวขายชาติ นะไปเอารถบรรทุกขนาดใหญ่แล้วก็เอาพวกกล่องโฟมเนี่ยนะอำพรางเจ้าหน้าที่คล้ายๆกับว่าเอาคนเขมรเนี่ยยัดเข้าไปอยู่ด้านในนะแล้วด้านนอกเนี่ยก็ตกแต่งตบตาเป็นรถบรรทุกสินค้าทั่วไปแต่ยัดไส้เป็นแรงงานเถื่อนเขมรนะครับนะพยายามที่จะลักลอบขนเข้าไทยอย่างต่อเนื่องแล้วรอบนี้เนี่ยนะการลักลอบขนเข้าไทยไม่ได้มาหางานทำอย่างเดียว กะย้ายแผ่นดินนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยเขาจะออกลูกออกหลานเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหลบๆซ่อนๆ บ้านเราเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยว่าตามตรงนะครับ ก็ไม่น้อยนะครับ ที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัว รับอะไรครับ รับส่วย เดี๋ยวคอยดูเถอะด่านชายแดนเนี่ยเจ้าหน้าที่ดีมันก็เยอะ เจ้าหน้าที่ไม่ดีมันก็แยะ นึกออกไหมครับ ก็อะไรครับ รับส่วยหัวละพัน 2,000 3,000 เข้าใจไหม รับส่วยก็เหมือนอะไรครับ เหมือนเจ้าหน้าที่แบงก์ไง พนักงานแบงก์ไงนะครับ ขายช่วยเหลือพวกไอ้ปลดล็อกบัญชีม้า ช่วยเหลือการตรวจสอบบัญชีม้า ได้หัวละพันนะ ที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับตำรวจปราบปรามกองบัญชาการสอบสวนกลางไปทลายคอกม้า อันนี้ไม่ใช่คอกม้าธรรมดานะครับ อันนี้มันเป็นม้าฟรีแลนซ์เข้าใจไหมเอเจนซี่ม้า มีพนักงานมีแบงค์ม้าด้วย มีพนักงานแบงค์ม้าเลี้ยงพวกม้าเนี่ยไว้ในบัญชีธนาคารคอยสนับสนุนคอยปลดล็อกแอปพลิเคชันนะคอยไอ้ข้ามกระบวนการตรวจสอบเห็นยังเพราะฝั่งของเขมรเนี่ยนะพยายามที่จะแทรกซึมเข้ามาในประเทศไทยทุกรูปแบบ เจ้าหน้าที่ก็มีโอกาสที่จะคือมันเปิดช่องอ่ะคือพวกนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฟังดีนะ มันอยู่ทางเขมรมันไม่มีกิน มันไม่มีงานมีการทำมันก็ต้องทำทุกวิถีทางในการที่จะลุยเข้ามาในประเทศไทยให้ได้ จะให้จ่ายเงินจ่ายทองแม่งก็จ่าย เจ้าหน้าที่นิสัยไม่ดีขายชาติก็หวานเจี๊ยบลูบปาก เพราะเก็บส่วยได้เข้าใจไหมเพราะสามารถเก็บเงินเก็บทองต่างๆ นานานะเอารวมไปถึงบรรดาผู้ประกอบการนั้นเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยฝากไปถึงพรรคการเมือง นักการเมืองควรพูดเรื่องนี้ควรนำเสนอเรื่องนี้เยอะๆเพราะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นปัญหาทางความมั่นคงของประเทศชาติ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะเห็นแรงงานของเขมรเนี่ยหลั่งไหลย้ายประเทศนะ ไม่ใช่เข้ามาทำมาหากินอย่างเดียวนะ อันนี้ต้องให้ชัดนะ ทีนี้มาดูข่าวล่าสุดมันมีข่าวสะพัดต้องใช้ว่าคือผมอธิบายความแบบนี้ นับตั้งแต่เขมรเนี่ยมันกลัวจีนกับสหรัฐเนี่ยนะครับ มันรีบจับไอ้เฉินจื้อเนี่ยซึ่งเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนส่งไปให้กับจีน มันก็มีรายงานข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์2สัปดาห์มาแล้วว่าจีนกำลังที่จะสอบปากคำไอ้เฉินจื้อเพื่อขยายผลว่าจะมีนักการเมืองว่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายเนี่ยทั้งกัมพูชารวมไปถึงฝั่งไทยด้วยนะเพราะไอ้เฉินจื้อเนี่ยมันเอาทรัพย์สินมาซุกในประเทศไทยเยอะ จีนกำลังอยู่ระหว่างการขยายผล ทุกคนก็รอผมก็รออยู่นะครับ ว่าจีนจะขยายผลออกมาเป็นแบบไหน แต่ในขณะที่ข่าวมันกำลังออกมาว่าจีนกำลังอยู่ระหว่างการขยายผล แล้วก็มีข่าวออกมาว่า อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้เฉินจื้อเนี่ยออกมามอบตัวนะแล้วจะลดโทษให้แล้วจะลดโทษให้ ปรากฏว่ารายงานข่าวล่าสุดบอกว่า นายเฉินจื้อเนี่ยให้การซัดทอดแล้วแต่มันเป็นรายงานข่าวนะมันยังไม่ได้เป็นข่าวยืนยัน มีการซัดทอดไปถึงฮุนเซน คือตัวการใหญ่ แล้วก็หัวหน้าเครือข่ายสแกมเมอร์ โดยพูดกันถึงขนาด อันนี้วิเคราะห์ละ พูดกันถึงขนาดที่ว่ากองทัพจีนอาจจะบุกไปจับถึงพนมเปญ ก็คือน่าจะบิวอารมณ์ข่าวก็น่าดูนะครับ บอกว่าจีนน่าจะไปจับฮุนเซนน่ะเหมือนกับที่สหรัฐเนี่ยจับไอ้ นิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลากับเมียเนี่ยแบบนั้นนะก็คือพูดง่ายๆจะบุกไปถึงกรุงพนมเปญนะทีนี้พอข่าวนี้ออกมาปรากฏว่าข่าวมีน้ำหนักนะครับ คือทุกวันนี้อะไรที่มันไม่เคยเห็นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้เห็นนะอะไรที่ไม่เคยเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นมันอาจจะนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชาครับคุณผู้ชมฟังผมดีนะอันนี้ทูตจีนประจำเขมรเลยนะครับได้ออกมาเผยแพร่แถลงการผ่านบัญชีวีแชทล่าสุดเมื่อวานนี้แหละบอกว่าการที่ชาวจีนจำนวนหนึ่งซึ่งถูกล่อลวงพาไปยังแหล่งหลอกลวงต้มตุ๋นทางไซเบอร์แล้วก็หายตัวไปถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพันธมิตร นอกจากนั้นหวังเหวินปิน เอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงพนมเปญได้เรียกร้องระหว่างการประชุมรัฐมนตรีระดับสูงของกัมพูชาให้รัฐบาลกัมพูชาเพิ่มความเข้มงวดในการปราบปรามอุตสาหกรรมผิดกฎหมายดังกล่าว นี่ฮะข้อมูลจากสหประชาชาติระบุตัวเลขการจ้างงานในอุตสาหกรรมผิดกฎหมายทางฝั่งเขมรนะครับเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชมอยากรู้ไหม100,000 คนครับซึ่งเดิมกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้เน้นเป้าหมายไปที่ผู้ที่พูดภาษาจีนเป็นหลักแต่ปัจจุบันมันได้ขยายการดำเนินการหลายภาษาเพื่อหลอกลวงแบบ international ก็คือหลอกแม่งทั้งโลกว่ากันง่ายๆโดยผู้ร่วมขบวนการมีทั้งผู้สมัครใจเป็นนักต้มตุ๋นรวมไปถึงต่างชาติที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และก็ถูกข่มขู่บังคับให้ทำงานอีกด้วยนะครับ จีนส่งสัญญาณเตือนคือปกติเนี่ยคุณผู้ชมฟังผมดีนะ ปกติเนี่ยทูตจีนในเขมรเนี่ยนะเวลาพูดอะไรก็จะพูดแบบถนอมน้ำใจกันหน่อยเข้าใจป่ะแต่รอบนี้ไม่ใช่แล้วครับ จีนไอ้ทูตจีนในเขมรพูดชัดเลยบอกว่าเฮ้ยกระทบความสัมพันธ์มึงกับกูแล้วนะ ถ้ามึงไม่รีบจัดการแล้วก็ปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์นะครับมันก็เลยสอดคล้องว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยเมื่อฟางเส้นสุดท้ายมันเหลืออดนะครับก็นักวิเคราะห์ก็เลยมองว่าเดี๋ยวบุกกรุงพนมเปญเหมือนกับที่สหรัฐอเมริกา บุกเมืองหลวงของเวเนซุเอลาหรือไม่นะครับซึ่งประเด็นข่าวนี้มันไปสอดคล้องกับนี่ภาพนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนี่ ตอนนี้มีหลายเพจนะเขานำเสนอข้อมูลนะครับ ดูนะ นี่ครับยานไอ เพจทำไมถึงเจ๊งซึ่งเขาไปแกะข้อมูลแปลแบบจากภาษาเขมรนะครับเอามาให้กับหลายคนได้รับรู้แล้วก็ดราม่าอดีตเขาก็แชร์ไปคุณผู้ชมดูภาพนี้ครับ 2-3 วันที่ผ่านมาทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเครือข่ายสแกมเมอร์ในเขมรเนี่ยแตกฮือเหมือนผึ้งแตกรังกันผิดสังเกตครับดูภาพนะ อันนี้คือการรวบรวมภาพตลอด 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ ไม่ได้ว่าไปรวบรวมเอามาตั้งนานแล้วนะครับ แตกฮือกันเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งว่ากันว่าน่าจะเป็นหลักแสนคนโอเคนะ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดลองฟังนะ มันสอดคล้องข่าวมันเริ่มมีน้ำหนักน่าสนใจไอ้เฮียบอยแวนด้าก็ไม่ต้องดิ้นนะถ้ามึงไม่เกี่ยวข้องกับไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันก็ไม่ต้องดิ้นเพราะไอ้สแกมเมอร์ตอนนี้มันเป็นปัญหาระดับโลกแล้วนะครับ มีการรายงานนะครับโดยการแปลข่าวมาจากแคนโบเดีย อ๋อกัมพูชานิวส์กัมเขมรนิวเอาว่ากันง่ายๆนะครับ บอกกันนะครับว่าตอนนี้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ เชื่อกันว่าชาวต่างชาติเกี่ยวข้องประมาณนับแสนคนที่องค์การสหประชาชาติระบุว่าถูกบังคับให้ทำงานในศูนย์ฉ้อโกงทั่วประเทศเขมรเกิดขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเรียกร้องให้เพิ่มความเข้มงวดในการต่อสู้กับอาชญากรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและรวมไปถึงการจับกุมเฉินจื้อหัวหน้าเครือข่ายขบวนการฉ้อโกงขนาดใหญ่ภายใต้กลุ่มบริษัทที่มีชื่อว่า Prince Group นะ คือตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอะไรถึงทำให้เขมรเนี่ย หลังพิงฝาหมาจนตรอกเพราะปกติไอ้ฮุนมาเน็ตฮุนเซนมันก็ทำตัวเป็นพองไม่รู้ร้อนทำไม่รู้ไม่ชี้อยู่แล้วทั้งที่มันตั้งเครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาของมันเลยนะคุณผู้ชม แล้วอะไรเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคุณผู้ชมฟังดีๆนะที่ทำให้ฮุนเซนจับคนสนิทอย่างเฉินจื้อส่งให้จีน อะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ธนาคารกลางของเขมรเนี่ยสั่งให้ Prince Group หยุดการดำเนินงาน อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่มีคำสั่งจากทางการเขมรให้ยุติ การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของ Prince Holding Group ทั้งที่แม่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเป็นระยะเวลาหลายสิบปี รัฐบาลเขมรตำรวจเขมรเนี่ยให้การช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองพวกแก๊งสแกมเมอร์ซะด้วยซ้ำไป แล้วจีนก็มีหลักฐานที่น่าสนใจบอกว่าพวกเครือข่ายสแกมเมอร์เหล่านี้เนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเขมรชัดเจนเพราะมันก็เลยมีคำถามว่า ภายใต้สถานการณ์นี้ทำไมเขมรเนี่ยแม่งกลัวชิบหายเลยทั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่สน4สน8เอาแต่เงินเนี่ยนี่คุณผู้ชมตั้งให้ข้อมูลมาซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ว่าอเมริกาคือตอนนี้ชัดเจนแล้วนะว่ายุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของการเอาทรัพยากรเนี่ยมันก็เป็นผลพวงอยู่แล้วมันก็เป็นสิ่งพลอยได้อยู่แล้วแต่วันนี้ทำชัดเจนนะครับแม่งไม่เอาแล้วโนเบลสันติภาพอ่ะแล้วก็แบไต๋ออกมาอย่างชัดเจนว่าต้องการควบคุม ยุทธภูมิยุทธศาสตร์ของโลกนะครับ ไปควบคุมพื้นที่เวเนซุเอลารวมไปถึงพื้นก็จะลามไปถึงไออเมริกาใต้ เพื่อสกัดการไอแผ่อิทธิพลของจีนกับรัสเซียทรัมป์ก็พูดชัดว่าต้องเอากรีนแลนด์นะเนี่ยงัดข้อกับ EU อยู่นะเนี่ยตัวเนี้ยจะเอากรีนแลนด์ให้ได้เพื่อสกัดจีนแล้วก็รัสเซียเห็นไหมฮะทรัมป์พูดชัดเจนเลยว่าแต่ละจุดที่บุกไปเนี่ยก็คือการสกัดจีนกับรัสเซีย แล้วล่าสุดเนี่ยการที่มันเกิดอะไรบางอย่างในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าสหรัฐก็หมายหัวว่าจะเอาท่าเรือเรียมเหมือนกันซึ่งเป็นท่าเรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ที่จีนเนี่ยมาสร้างแล้วก็ให้การสนับสนุนเขมรเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอเมริกาก็บี้เข้ามา จีนเองก็บี้เข้ามา ก็รอติดตามดูนะครับคุณผู้ชมข่าวสารณขณะนี้เนี่ยคือหนึ่งฟังผมดีนะไอ้ความหิวโหยความอดอยากของประชาชน ประเทศละสั่งละประเทศละสั่งจากล่างขึ้นบนละจากล่างนะก็คือความอดอยากของประชาชนต่อให้จะมีพวก IO พวกอินฟลูเอนเซอร์หน้าตัวเมียนะอินฟลูเอนเซอร์ใจกากแต่ปากเก่งนะไอ้หน้าตัวเมียไม่กล้าออกรบนะมีแต่อย่างไอ้บอยอย่างไอ้แวนด้าเนี่ยไอ้พวกเหี้ยที่หน้าตัวเมีย ฟังปากพี่ยุคนไว้นะช่วยแชร์บอกมันด้วยไอ้หน้าตัวเมีย คนแก่อายุ60-70ไปรบ ผู้หญิงไปรบอยู่แนวหน้าไอ้เหี้ยผู้คนหนุ่มคนแน่นปากดีปากเก่ง ไม่กล้าไปรบอยู่แนวหน้า เป็นพวกหน้าตัวเมีย ไม่มีสิทธิ์มาพูดเหี้ยอย่างนั้นนะทีนี้พอบ้านเมืองมันระส่ำระสายขนาดนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาสแกมเมอร์ตอนนี้ก็แตกรังเฉินจื้อก็ไม่รู้ว่าไปให้ข้อมูลอะไรกับจีน จีนก็ดูมีท่าทีที่แข็งกร้าวนะกับเขมรเรื่องของสแกมเมอร์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังดีๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนแล้วว่าถ้าจีนนะจะจัดการเขมร คือตอนนี้จีนกับอเมริกาเนี่ยแข่งกันจัดการเขมรอยู่นะ ว่าใครจะยึดเขมรก่อนใครเนี่ยนะ เหตุผลที่พวกเขาจะเอามาใช้เนี่ย ที่สร้างความชอบธรรมคือเวลาเขาจะบุกเนี่ย มันต้องมีเหตุ ที่เขาต้องการสร้างความชอบธรรมก็คือแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งสแกมเมอร์ ไม่ว่าจีนหรือสหรัฐวันหนึ่งจะบุกไปถึงกรุงพนมเปญในการจับกุมฮุนเซนเนี่ยนะครับ เหตุผลที่จะถูกนำมาใช้หนึ่งในนั้นเนี่ยนะไม่ว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ก็คือสแกมเมอร์ เท่ากับว่าตอนนี้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตที่หลอกลวงที่จูงจมูกคนเขมรนะครับกำลังจะพาประเทศเนี่ยไปสู่ความบรรลัยละนะกับไทยก็แล้วใหญ่เลยนะกับไทยไม่ต้องพูดถึงนะกับจีนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มโดนกินโต๊ะละสหรัฐอเมริกาก็จะลงมากินโต๊ะกับนานาชาติที่จะเคยให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับที่ประชากรของเขาถูกหลอกลวงโดยแก๊งสแกมเมอร์นั้นก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะนั้นเนี่ย วี่แววและก็แนวโน้มของสถานการณ์หลังจากนี้ เอารอติดตามว่าจะเกิดปฏิบัติการบุกควบคุมตัวฮุนเซนกับเมีย โดยใช้เหตุผลเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ โอ้โห นี่คือสถานการณ์ คือตอนนี้โลกเนี่ยปั่นป่วนหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามหาอำนาจเนี่ยกำลังแข่งขันกันยึดกลุ่มพื้นที่ทางยุทธศาสตร์กันอย่างหนักนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะทวีปอเมริกาใต้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ยุโรปที่กรีนแลนด์นะครับ มันเกิดขึ้นข้างบ้านเราเนี่ย เพราะว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ย เพราะไอ้เขมรเนี่ยมันไปดึงจีนเข้ามา เพราะไอ้เขมรเนี่ยมันไปดึงสหรัฐเข้ามาอย่างออกหน้าออกตานะครับ มันก็เลยทำให้ประเทศในย่านนี้เนี่ยพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย นี่คือเมืองบาปนะใช้คำนี้เลยที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการแบบเบ็ดเสร็จของฮุนเซนนะมีอย่างที่ไหนประชาชนอดอยากนะไม่มีอันจะกินผู้นำแม่งร่ำรวยเป็นแสนแสนล้าน ประชาชนไม่มีแดกนะครับ แต่ผู้นำเนี่ยร่ำรวยเป็นแสนแสนล้านนะแล้วก็เป็นเมืองที่ถูกขนานนามว่าเป็นเบอร์หนึ่งของการฉ้อโกงของโลกอะสแกมเมอร์เป็นประเทศเล็กๆอะเป็นประเทศเล็กๆ แต่กลายเป็นเบอร์หนึ่งของการเป็นเมืองแห่งการฉ้อโกงระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขมรก็ไม่ต่างอะไรจากเมืองสาบเป็นเมืองสาบเมืองต้องสาบนี่พูดความจริงนะไม่ได้ไปว่ากล่าวใส่ร้ายแต่ประการใดมันคือความจริงที่อยู่ภายใต้การปกครองของฮุนเซนตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ผ่านมานะครับ หลังจากนี้สถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าจับตามองต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ